อู้ ยาวไปยาวมาจะน้อง
โอ้ยหมื่นละครับพ่อพี่น้องเอ้ยได้กลับบ้านกลับซองหาแนวอยู่แนวกินกันครับผม เอาเอาคุณแม่ไปใส่มาครับผม
ไปเบิ่งบักทั่วนำร้าน
โอ
น้องเพิ่นเอามาขาย
้เพิ่นเอามาขายนี่มัน
เก็บมาตั้งแต่
มันเป็นบักทั่วบ้านตัวเนี่ย
สวน บักทั่วภูมิ
ตัวภูมิโอ้นี่แหละ
<laughs> จ้าบักทั่วภูมิ
แนวมันต่ำแซ่บคุณแม่
นี่ละ
จัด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 
สิใส่แรง
กินข้าวแลงกันเนาะ
จ้า
โอ้เสียงรถเสียงรถเอาเอาเอาไปไปไป คุณแม่คุณแม่หนึ่งอย่างนี่ ฮะ
โอ้ย
มีทั้งบักทั่วมีทั้งอย่างอีกอ่ะ
เบิ่ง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 
โอ้ โอ้ย
ไข่สากสด
น่องงัวตัวนี้
เจ๋งเข่งอยู่
นี่แต่ไข่สา
จ้า
กินก็ตำบักทั่วน่ะ
จ้าคืออยาก
โอ้บ่ลงทุนสูงบ่คุณแม่นี่
เออ
เอา
อยากหยังก็กินโลดเถอะ
แม่นบ่
แม่น
อยากหยังกันให้กินโลด <laughs>
เออ
เอาจัดไปจัดไปกันนะครับผมเอาหนึ่ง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 กันได้ไปตำบักทั่วไปนี่กิน
จ้าจ้าจ้า
น่องงัวมันต้องมีแจ่วขมเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า เผ็ด แพ้ตายไปตัวจังสิสวง
โอ้ ตำบักทั่วบ้านเอาแซ่บๆเด้อคุณแม่เด้อ
จ้า
อื
นัวๆปลาแดกก็พอ
มครับผม
บ่นะโอ้ย
ปลาแดกตอนเนาะมีบ่
บ่ ปลาแดกยายน้องต้มแล้ว
บ่อ๋อ
มีทั้งบักทั่วกำบักทั่ว <laughs> ปุ่ม <laughs>
ว้าว นี่กินกับน้องงัวแซ่บๆกันนะ
แม่น
อากาศเย็นๆพร้อมพุ่มพู เมื่อนี้กินเมื่อนี้กินข้าวเด็กได้นะมื้อนี้
อืม
<laughs> อ่า มื้อนี้กินข้าวเด็กคักอื้อหือ
แซ่บแล้วแซ่บแล้วพ่อ
นั่นบ่โอเคเลยบ่
จ้ะ
อือหือ
เบิ่งสีสันเอาก็ฮู้ดอก <laughs> ว่ามันจี๊ดจ๊าดส่ำใด
เรียบร้อยอาหารแลงมื้อนี้โอ้โห สุดยอดเลยอลังการอลังการ สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บผม มื้อนี้เจอกันตอนค่ำๆจังหน่อยครับผม
มืดจักหน่อยมื้อนี้ ยายนงกับนายฮ้อยอยู่ร้าน
แม่นครับ
กินข้าวอยู่ร้านเพราะว่า
เมื่อยทั้งเมื่อยทั้ง
จ้ะ มันแดดหลายยายนงงีบไปหน่อยหนึ่งตื่นขึ้นมา
ทั้ง ทั้งขี้คร้านพร้อม
มืดจ่อย
<laughs> นอนเล่นเยอะ
อากาศร้อนโพดมื้อนี้ ตื่นขึ้นมาเห็นบักถั่วภูมิเพิ่นเอามาจากสวนใหม่ๆคิดอยาก
คิดอยากครับผม อยากก็จะอยากอยากของแพงน้องงัว
แม่น
กับน้องงัวอีกต่างหาก
พอดีมันก็มี
เกี่ยวของผม
จ้ะ มาลองเบิ่งกัน
มามามาครับผมมากินน้ำกันเด้อ
ซิม
อืม
นี่นะตำบักถั่ว ภูมินี่นะ
ว่า
บ่ได้กินโดนแล้วเด้พ่อ
พี่แล้ว ขอเรียนพี่ละเพีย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  อืม
อืม
เอามีดน้อยมีเจ้าขมพี่ อืม
หวานดีดี เห็นบ่
อืม
มันจะน้องฉีกก็รสเป็นยังไง
อืม
หืม
มึง เอาปลา
นี่แหละอ่ะ
ปลาที่
พอแล้วพอแล้ว ทั้งผืนมันยังแสบ คุยเถอะ
อืม กินเขาก็สิแล้วครับ มันสิค่ำจังหน่อย
นี่ฝนหัวกระเซ้ายังแดดคักเลย
มันก็สิเข้า หน้าหนาวแล้วครับผม จักสิหนาวได้จักมื้อเท่านั้นล่ะ
ซื้อเสื้อกันหนาวมาสามปีนี่ยังไม่ทันได้ใส่อยู่ อืม
กินข้าวเช้าข้าวแลงอะไรเนี่ยครับผม
แซ่บดี
กัดเด้อ
มันได้กินน้ำกัน
อืม
ยกมากินพร้อมๆกันนี่มะ
หมักถั่วมะง่อมมะแยงเนี่ยมัน
มันแซ่บ
หวานเนี่ย
หวาน ทั่วอันสิหมดหน่วยนะสิหมดรุ่นนะ อุดหนุนเพิ่น อืม คมโพดจันเดี๋ยวน้องยาน
มีดในห้อยใครอยากได้ก็บอกบอกในห้อยเด้อ ในห้อยสิซื้อให้ จะฝากตังค์มาแล้วล่ะ อืม อืม
ซื้อมีดอันใดยายน้องก็บ่กล้าใส่นำ อืม ยายน้องแซ่บตำบักถั่ว กับน้องว่า บ่ได้จำแจ่วเลยมื้อนี้
กินแบบนี้ก็เขาท่าอั่นเขาทาง
บ่ได้กินโดนอะไรพ่อ
อืม มา ดูเจ้าขม
ยายน้องแซ่บตำถั่ว ตำถั่ว อืม อันนี้มักกันนี่
ทำมาแรกมากกับยุ่งหลายครับ ยุ่งหลายหลาย
มักพังผืดมัน มันกรอบดี โอ้แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
คิดถึงสมัยกี้เนาะ ไปนั่งเฝ้า งัวออกลูก
สดแจ้ง
ตื่นมาบางทีมันกินเบิดจ้ะ อืม ว่าได้กินจ้อยน้องงัว เป็นเด็กน้อยไปหาเอาเล็บมัน
เดี๋ยวจะขึ้นมาพ่อ
อืมโอ้
เพิ่นว่าแก้สร้างว่าซั่น
อืม คือมันจะหรอกว่า เป็นเด็กน้อยสมัยกี้มันบ่มีโปรตีนกินเพราะอะไรเนี่ย
มันเป็นขี้หูขี้ตาผู้เฒ่าให้กินเด้ <laughs>
แต่สมัยกี้ก็บ่ฮู้ดอกโปรตีนคือหยัง คาร์โบไฮเดรตคือหยังวิตามินคือหยังบ่ฮู้ดอก กินเท่าที่มีกินได้นั่นล่ะ
อืม
ก็ขอให้อิ่มในท้องก็พอ
อืม ว่าแต่มีแนวลงท้อง
อืม คนทุกมื้อนี้ บ่บ่แม่นจั่งซั้นเดะ คันบ่ถูกปากก็บ่กิน เอ้อ คนทุกมื้อนี้ คันมีเงินแต่อย่างกินได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
คนสมัยแต่กี้ กินเพราะหิว บ่แม่นกินเพราะอยาก
อืม นัว นัว นัวตำบักถั่ว <laughs> อืม
สิต้มไว้หลายๆเนี่ยต้มไว้เพื่อทั้งบ้านพร้อมเลยครับผม ติดท้ายรถเมื่อบ้านพร้อมอ่ะ
ไปฝาก
อืม
ลูกอยู่บ้าน
ฝากญาติพี่น้องอยู่บ้านหลายคน
อืมบ่ได้ส่วนส่วนน้ำตำบักถั่ว
โอ้ย
มันแซ่บนะ
อืมคุยเหรอ
อ้าย สมอยากอยู่เด้
อืม
บ่ได้กินโดนละ ถั่วพุ่ม
นี่ของผมอ่ะ อืม อืม
ใส่ข้าวใส่ข้าวมันจะเป็นจังเอ้า
บ่ หมอบอกว่ากินข้าวหลายเป็นน้ำตาลหลายมันนะ
บัง <laughs>
อืม กินกับหลายๆ กินโปรตีนว่าเป็นยังไงมันนะ จะจะกินข้าวหลายมั้ง
อืม แล้วมึง <coughs> โอ้ย โดนๆได้กินแบบนี้ก็แซ่บ <laughs>
กินจังซี่เนี่ยคิดถึงพี่ถึงน้อง
แม่น
กี่มี โอ้ยถ้วยน้อยๆไปฝากไว้มีกัน ไก่ทำได้กัน
ไข่สาเดียวก็ จำเอา
อืม อยู่อยู่ไกลปานใดก็ไปแบ่งให้กัน อืม
จัน
ห่วง
สังพ่อสังแม่ยังเนาะ อันคนละบ้านให้ ให้ยายนงเอาอั่น ไข่สาเดียวแหมใส่ใบตองไปฝาก
มันก็กินกันทำนาน นั่นก็ถือว่าม่วนถือว่า อิ่มหมีพี่มั่นกันละอิ่มอกอิ่มใจกันแล้วคนสมัยกี้
อืม
บ่ได้คิดถึง ความลำบากว่ากันละเด็กน้อยทุกมื้อเขามีมอไซค์มันมันมาสิไป ถ้าก็ย่างไปบ่มันว่า อืม ไปสิบเมตรมันก็ขี่มอไซค์ เมื่อกี้ย่างลัดทงไป เอาไข่สาเดียวไปฝาก
ไข่ไข่สาเดียวไปฝากเนาะคนละบ้านเนาะ
อืมใส่ใบตอง
บ้านให้ยายนงนะ
เออหัวหยังก็
นี่
เบิ่งจังหนึ่งก็เป็นวิธีแบบ แบบเป็นความสุขแบบ
เอาอัน
แบบ แบบง่ายๆหา
เอาอันนี้ไปไปส่งได้ฝ้ายผูกแขนพร้อมเด้
อืมนะ
แต่เด็กน้อยโอ้ยได้ฝ้ายผูกแขนมาก็ดีใจหลาย
แล้ว ประเภทตรงนี้ประเภทนี้ตรงนี้ก็เริ่มหดหายไปเพราะว่าหยัง เพราะว่าเศรษเศรษฐกิจเป็นตัวหลักเนาะทุกมื้อนี้
จ้ะ
สังคมทุกมื้อเปลี่ยนไปครับเทคโนโลยีแฮ่งเจริญขึ้น แต่ความห่างเหินกัน ห่างเหินกันมันก็ห่างไปเรื่อยๆ
ทำมาหากินยากเลย
อืมมาหากินยาก ต่างคนต่างดิ้นรนเพื่อครอบครัวเจ้าของ
แม่น แต่ก็ฮักกันคือเก่านั่นล่ะ
ก็ฮักกันอยู่ครับแต่แต่ว่า
แต่ว่า อืม
เศรษฐกิจนำหน้าไง แม่นบ่ล่ะ ทุกมื้อมันเศรษฐกิจนำหน้าเดะคุณแม่ อืม บ่แม่นว่าเห็นแก่ตัวดอกแต่ว่ามันต้องเอาครอบครัว เอา ปากท้อง แม่นไว้ก่อนนะ
อู้ ยาวไปยาวมาจะน้อง กินตำถั่วจนมันแองแสงละแซ่บหลาย อิ่มเลยเด้อพ่อ
อิ่มก็อิ่มไปตั่วเนาะ เดี๋ยวกินจักคำก่อน อ่า อืม ใส่กับน้ำตำถั่วเนี่ย
อีกคำเดียว <laughs> ตำบักถั่วมันเผ็ด
อืม
ยายน้องกินซ่าบ่ได้ อืม อืม
อ่า
อืม สุดยอด
วะ เขาอิ่มแล้วบัด
จังค่อยตำแม่ไปฝากลูก เอาบ่เผ็ด โอ้ยแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ไปกินจั่งซี้ก็คิดฮอดทุกคนทุกคนนั่นแหละ
นะครับผม
เอฟ ซี ทุกคนทุกคน
จะว่าจังกันจังทีนะครับเด้อการกินนี่
จ้ะ
มันอยู่ที่ความพึงพอใจเนาะ
จ้ะ
บ่ว่าการกินหยังใดๆก็ตามเราก็จะว่าตำหนิติเตียนกันครับผม
จ้ะ คือเก่าล่ะจ้ะฝากพี่
น้อมรับ น้อมรับคำติเตียนทุกคำนั่นแหละครับแต่ว่าก็นี่คือรูปแบบการกินของทาง
เออ จ้ะ จ้ะ
บ้านทางเฮาเนาะ
จ้ะ
ครับผม
ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะจ้ะกดฝากกดไลค์กดแชร์นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮานำแหน่เด้อจ้ะเด้อ
ครับ ผม ครับเบิ่งหน่อยเบิ่งหลายก็
จ้ะ
ดีใจ
จ้ะ
เนาะครับผมสำหรับคลิปนี้
จ้ะ
อยู่ดีมีแรงกันทุกท่านนะครับเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า